สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda PCX 160 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดปี 2024 นะครับสำหรับตัว 2024 นี่มีมาทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะเป็นตัว ABS ทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้ตัว Standard จะไม่มีแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตสีนะครับว่า Honda PCX มีสีอะไรบ้างนะครับเพราะว่า Honda เขาจะเริ่มส่งวันที่ 5 พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีสีเทาดำนะฮะก็จะเป็นสีเดิมนะฮะแล้วก็จะเป็นสีแดงดำนะครับสีใหม่ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินดำนะฮะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับแล้วก็สีขาวดำนะฮะแล้วก็สีดำนะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ วันนี้ก็มีตัวสีเทานะฮะแต่ว่าสีเทานี่จะเป็นตัว 2023 นะครับที่ว่ายังเหลืออยู่ 1 คันนะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเพราะว่า ตัว 2024 นะฮะที่เป็นสีใหม่นะครับตอนนี้ราคายังไม่มาเลยนะครับที่ร้านผมนะฮะต้องรอดู พรุ่งนี้นะครับเพราะว่ารถเขาเริ่มส่ง วันที่5นะฮะวันที่ 5 กุมภานะครับ Honda เริ่มทยอยส่งนะครับตามดีลเลอร์นะแต่ว่าที่เหลือก็จะเป็นตัวสีเทานะฮะที่เป็นตัว 2023นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็สีตัวเดียวกันกับตัว 2024 แหละครับเพราะว่า 2024 กับ 2023 นี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแตกต่างกันแค่นะฮะตัวหนังสือข้างหลังนะฮะจากตัว 2023 นี่จะเป็น AP นะฮะส่วนตัว 2024 ก็จะเป็น AR นะครับตัวนี้ก็ตัวท็อปเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นตัว ABS นะข้างหน้าดิสเบรกหน้า ABS ส่วนข้างหลังดิสเบรกธรรมดานะครับ ในส่วนตัว 2023 สีเทาตัวนี้ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 99,490 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ในราคาไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะที่ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานนะเครื่อง 160 cc นะเป็นแบบออโต้นะเครื่อง4วาล์วนะครับวันนี้ก็มี Honda PCX 160 นะเพราะว่าตัว 2024 นี่สีใหม่นี่มาแล้วนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีเทาดำนะฮะสีแดงดำนะครับแล้วก็สีขาวดำแล้วก็สีดำแล้วก็สีน้ำเงินดำนะครับสีสวยๆเลยนะครับสำหรับตัว Honda PCX นะครับ เนี่ยแล้วก็ข้างหน้านี่เป็น ABS นะฮะส่วนข้างหลังนี่เป็นดิสเบรกธรรมดานะตัวนี้ข้างหน้าขอบ 14 นิ้วนะส่วนข้างหลังขอบ 13 นิ้วนะ ส่วนระบบไฟก็เป็น LED ทั้งคันเหมือนเดิมนะครับผมนะ ข้างหน้าก็สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าตัว 2024 นี่มีแตกต่างกับตัว 2023 ตรงไหนบ้างนะฮะ บอกเลยนะครับว่าเหมือนกันทุกอย่างครับแตกต่างกันแค่สีนะฮะก็คือเพิ่ม ตัว standard ให้เป็นตัว ABS นะครับผมนะก็แค่นั้นเองนะครับสำหรับ Honda PCX 160 นะเพราะว่าขายดีนะสำหรับ Honda PCX นี่มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนี่ขายดีทุกสีเลยนะครับสำหรับ Honda PCX นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็น รถที่ทรงสวยนะครับ ผมว่าทรงนี้สวยมากนะครับ ใหญ่แล้วก็น่าขี่มากนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM FI นะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้จะเป็น 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับสำหรับ Honda PCX 160 ตัว ABS ปี 2024 นะเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะครับ เนี่ยสีเขาสวยนะครับสำหรับสีเทานะฮะเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะฮะสำหรับสีเทานะฮะรองลงมาก็จะเป็นตัวสีแดงนะฮะแต่ตอนนี้ตัว ABS ก็มีให้เพื่อนๆพี่ๆได้เลือกได้ตั้ง 5 สีแล้วนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เครื่อง 160 cc นะฮะ4วาล์วนะอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 52 นี่ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับสำหรับ Honda PCX 160 นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะ แล้วก็ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะถังน้ำมันนี่สามารถจุน้ำมันได้ถึง 8.1 ลิตรนะถังใหญ่มากนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ ในส่วนราคา 2024 สีใหม่นี่ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ารถมานะราคาออกมาเดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆพี่ๆนี่สอบถามมาเยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้นะครับว่า Honda PCX 2024 นี่มีสีไหนบ้างนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็เหลืออยู่สีเทาคันหนึ่งนะฮะที่หลงเหลืออยู่ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสด 99,490 บาทนะฮะสำหรับตัวสีเทานะฮะแล้วก็ตัวสีแดงด้านนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิป หรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ